มันมีเด็กคนหนึ่งเพียงแค่เขาเกิดมาก็มีซิกแพคแล้วทำให้พ่อของเขานั้นรักเด็กคนนี้มากๆ และทำการฝึกซ้อมเด็กให้กลายเป็นเจ้าแห่งนักสู้ จากนั้นเขาได้ไปปล่อยลูกของเขาที่เป็นวัยรุ่นที่ขั้วโลกเหนือ แล้วลูกเขาก็ได้ทำการชกกับเพนกวิน ลุงเขาโดนเพนกวินขี้ใส่หน้า แต่ลุงเขาก็ได้จับเพนกวินทุ่ม แล้วเอามีดยาวอัดเข้าไปในตูดของเพนกวิน จากนั้นเขาได้เอาเพนกวินมาเป็นผ้าคลุมและกลับไปที่เมืองพร้อมกับครองราชย์ซึ่งเขาก็ได้ฝึกซ้อมรบต่อไปกับพวกเด็กๆ จากนั้นเขาก็ได้ไปสั่งรองเท้าไนกี้มาจากขนส่ง และขนส่งได้ส่งรองเท้าปลอมมาให้เขาเป็นไนกี้กลับหัว จึงทำให้เขาโมโหและถีบพวกขนส่งตกลงไปในโถส้วมและกดให้โถส้วมมันดูดลงไป แล้วเขาก็จะทำศึกสงครามสปาร์ตันและรวบรวมทหารเพื่อที่จะเข้าต่อสู้ และนี่คือเรื่องราวของชายที่แข็งแกร่งที่สุด ฝากติดตามช่องตีนแมว